วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
บีบแตรหนึ่งที 355
ไฟเลี้ยวมันก็ไม่เปิดกูแล้ว
ทำไม ไปทำไม
อยากไป KFC
ไปทำไม ไปทำไม
อยากกินไก่ทอดใหญ่ๆ
ไม่กิน
นานานี่นานี่นานา
เป็นแค่หนึ่งคนนี้ ที่รู้ดี ว่าไม่จริงใจ ที่สุดคือจังไร เอ้า ทำไมทำอย่างนี้ล่ะฮะ
ตอนนี้ปากแจ๋วซะแล้ว
นี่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 พอเลยพี่น้อง ตีเอากับข้าวไปอุ่นให้น้องสิลูกไป
มามา นาช่วยอุ้ย
นั่ง
เออ นั่งพี่ก็นั่ง
เก็บแรงไว้จับช้อนกินข้าวเหรอ
ใครกันแน่ที่ปากแจ๋วเนี่ย
แล้ว
ไปอุ่นข้าวเลย
ช้อนหล่นช้อนหล่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีแลน
ผมเรียกแล้วแต่เหมือนไม่มีใครได้ยินเลยถือวิสาสะเข้ามาครับ
ที่ไม่ตอบรับเพราะไม่อยากให้เข้ามาไง
พี่ชายคุณดุอย่างกับอะไร ผมจะยอมให้คุณออกมาได้นะ
บ้าคุณพี่หมอปีกก็ห่วงเวอร์ไปงั้นแหละ
ก็ไม่เวอร์นะครับ ทุกคนก็ห่วงคนที่เขารักกันทั้งนั้นแหละ คุณก็ควรจะคิดถึงใจคนที่เขาห่วงคุณมากๆนะ ไม่ต้องไปคิดถึงคนที่เขาไม่ได้แคร์คุณ
นี่
ขอบคุณนะครับ
คุณ อุ้ยไม่ต้องคุณเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองถือเป็นการตอบแทนที่อุตส่าห์หยุดงานพาฉันมาทำบุญตั้งหนึ่งวัน ค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
อย่างนี้ผมหยุดทุกวันก็ได้ครับ
เฮ้ยบ้าคุณ นี่ถือว่าฉันทำคุณตกงานได้เลยนะเนี่ยฉันไม่มีตังค์เลี้ยงคุณหรอกนะ มีนาคิดไม่ออกเลยนะคะ ว่าคนที่เขาต้องเจอปัญหาหนักๆถ้าเขาต้องอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง เขาจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ยัง ไง
Vehicle ahead motion detected.
น่าสงสารจริงๆ กินข้าวเหนียวมะม่วงกันดีกว่าค่ะ
กิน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 
หมอปีกก่อนนะคะ
ได้
โอ้โห ต้องป้อนแล้วล่ะ
<laughs> เป็นไง
อร่อยใช่ไหม นัว
คุณใหญ่ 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 คุณใหญ่
มีนาอะไรลูก มีนา
คุณใหญ่
มีนามีนาอะไรลูกเตะมีนาเดี๋ยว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 มีนามีนาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรลูกใครใคร
คุณใหญ่คุณใหญ่ค่ะคุณใหญ่
ครับผม
อะไรครับ
เอายังไงอะครับ
เอายังไงครับ
ก็ถามคุณไง
คุณใหญ่
ผมไม่เอายังไงผม
อ้าว
เข้ามาที่นี่จริงๆค่ะ
เดี๋ยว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 มีนาใจเย็นๆก่อนนะลูกนะคุณใหญ่เขาจะมาทำอะไรที่นี่ลูกติพาน้องเข้าบ้าน
บนทางด่วน
ไปฝาดแล้วไป
อันนี้พี่รู้จักกันป่ะครับ
ใช่ไงก็เพื่อน
คุณใหญ่
ทำไมอ่ะ
อ๋อพี่รู้จักกันใช่ไหม
ใช่แล้วยังไงอะเก๋าเหรอ
ผมไม่ได้
กูทำไม
ผมไม่ได้เก่า
อยู่ในนี้เหรอ
ไม่ได้เก่าครับ
ตามกูลงมาเลยเนี่ย
เก่ามาก
จะไปหา
ไม่ได้เก่าครับไม่ได้เก่าครับ ไม่ได้เก่าครับ
เก่าแล้วตาม
สวัสดีครับพอดีผมโดนรถคู่กรณีสองคันประกบหน้าหลังไม่ให้ไปไหนอะครับทำปัญหาเรื่องอยู่บนถนนสุขุมวิท ซอย64อะครับ มาดูนิดนึงพอดีผมค่อนข้างรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยละ ตรงนี้เรียกว่า
เรียกตำรวจไหมครับเรียกตำรวจไหมเรียกตำรวจไหมโอเค
ตอนนี้ตรงนี้เรียกว่า ถนน อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว สัก ไม่ใช่ครับตรงนี้เขาเรียกว่าถนน พงเวศ พงเวช